ทหารญี่ปุ่นจับมา มีทั้งแขก มีทั้งฝรั่ง มีทั้ง เมียนมา มีโอ้คนจีนอะไรก็มีหลายอย่างอ่ะ สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด วันนี้ พาสหายมาดู เส้นทางรถไฟที่หลงเหลือนะครับ เป็นช่วงเป็นตอนน้องน้องเปิง
ครับพี่
อันตอนนี้ซึ่งต่อจาก ค่ายชายแดนเนาะ
ค่ายชายแดนครับ
ต่อจากช่วงค่ายชายแดนมายาวไปถึงหลังบ้านผู้ใหญ่หนอม
ครับ
เนาะถึงหลังบ้านผู้ใหญ่หนอมช่วงนี้ใกล้จะถึงบ้านผู้ใหญ่หนอมแล้วนะครับช่วงนี้ช่วงตอนตอนหนึ่งอยู่ฝั่งห้วยเนาะอยู่คนละห้วยกันช่วงนี้ร่องรอยยังอยู่เต็มๆนะครับร่องรอยที่ขุดทางไว้สวยงามมากสหายนะก็
ครับพี่
ยังมีร่องร่องไอ้นี่ด้วยเนี่ยเนี่ยเป็นร่องเหมือนร่องน้องเปิง
เป็นร่องหมอนหมอนหมอนครับเหมือนที่เหมือนที่เจอครับ
ร่องหมอนร่องหมอน หมอนเนี่ย ใช่ที่นู่น เนี่ยร่องร่องหมอนใช่ไหมเนี่ยร่องหมอนเนี่ยร่องหมอน
เนี่ยร่องหมอนครับ
ประมาณประมาณเมตรหนึ่งอะยาวแต่ละหมอนละหมอนละหมอน
ครับพี่
เนี่ยเราจะดูทางนี้ไปยาวไปจะไปชนนู่นเลยไปชนหลังบ้านลุงหนอม
ครับ
ชนบ้านลุงหนอมทางนี้จะไปซองกาซองกาเลียนะทางนี้จะไปทางนู้นละ
ครับพี่
ไปทางด่านเจดีสามองค์
ครับผม
อ่าไปเมียนมาใช่ไหมมาดูทางนี้ก่อนสวยมากเหลือโอ้โห
ครับ
เยี่ยมเลย น้องเปิงดูนู่น เนี่ยยาวไปเลยจากข้ามห้วยตรงนี้แล้วก็ไปต่อตรงนู้นเลย
นี่ครับ ครับ อื
ต่อฝั่งนู้นเลยติด
มครับ
ติดทุ่งนาผู้ใหญ่หนอมแล้วเราจะเดินไปดูตรงนี้หน่อยเนาะ
ครับพี่ ครับผม
ดู แบบทางแบบไม่ชำรุดเลยเนาะ
ไม่ชำรุด
เป็นชำรุดเป็นบางช่วงที่มีห้วยน้ำเท่านั้นเอง
<coughs> ครับ <coughs> ร่องรอยนี่โอ้โหยัง
มีห้วยน้ำ
เหมือนเดิมมากเลยพี่
เส้นทาง รถไฟสายมรณะพี่น้องครับ มีแต่ร่องรอยให้ได้ดูเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงทางช่วงที่น้ำท่วมนะน้องเปิง
ครับ
ช่วงนี้อยู่ในเขตน้ำท่วม นะจากจากบ้านลุงหนอมมานี่นะจากนาลุงหนอมมาเนี่ยเป็นเขตน้ำท่วมไปถึงหนองปงโดงเลย
ครับ
อ่าช่วงนี้ไปถึงไปถึงหนองปงโดงเนี่ยจะเป็นเขตน้ำท่วมเขาอยู่อยู่ใต้น้ำ
เขตน้ำท่วมครับ
นะ
ฝั่งนี้เขตน้ำท่วมครับมาก็มาถึงนี้เลยแหละ
ใช่ถ้า ถ้าเกิดว่าน้ำเขื่อนท่วมเขาปิดเนี่ยเป็นหน้าฝนเนี่ยนะ
ครับ
จะอยู่ใต้น้ำช่วงนี้แหละ
ครับพี่
อ่า ไปเราจะไปดูตรงนี้นี่
ครับ
เนี่ยร่องรอยที่เหลือนะครับร่องรอยที่เหลือ ที่เหลือต่อจากสามแยกบ้านผู้ใหญ่หนอม ต่อจากทางนี้นะครับทางลุงเตี้ยชี้เนี่ยจะไป ถ้ำหนองบองโดงไปที่โคร่ง ไปนู่นเลยครับลิเจียป้อมปี นะครับลงไปไซโยก
ครับพี่สุดไปนู้นเลยพี่
อ่าเนี่ยอะไรปีนจะเลี้ยวไปนู่นแหละ
พวกมันเหยียบคนอ่ะ
เลี้ยวไปนู่นแล้วทางนี้ก็ไปยาวเนี่ยเห็นไหมนี่ตรงนี้โค้งนิดหน่อย
ตรงนี้หน่อยนี่สั่นนะครับสั่นมีหินตลอดทางแนว
มาดู โอ้โหนี่ทำกลางนาเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs> ข้างนา
กลางทุ่งนาเลยครับ
ครับ
เพราะว่ามันเหยียบโดนคน มันเหยียบโดนคน
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นน้ำก็ขาดไปดูสิดูถมขึ้นมาที่เปิ่ง
อือหือ
แต่ละชั้นละชั้นนี่เป็นชั้นล่าง
หลายชั้นมีหลายชั้นครับ
หลายชั้น
แรงงานครับแรงงาน
อ่า แรงงานนี่ส่วนมากจะเป็นเฉลยทั้งหมดอ่ะ ที่จับมาประเทศมาลายูแขกแขกขาวแขกดำใช่ไหม
ครับพี่
แล้วก็มีเมียนมาด้วย แล้วก็ฝรั่งนี่หลายประเทศเลย อ่าอังกฤษอะไรพวกนี้ไอ้หลายหลายประเทศเยอะมาก จนมีประชาอังกฤษทั่วไปหมดเลยก็อยู่ประเทศเมียนมาอีกใช่ไหม เอาเราข้ามมาครับ ดูที่ตรงนี้ดิเป็นกองเลย
โอ้ตรงนี้ชัดเจนมากครับ
นี่ระดับ
เหลือเยอะ
ยังมีเหลือเยอะมากแล้วนู่นเลยน้องเปิ่งมองทางนู้นเลยนะ เนี่ยตรงเปี้ยไปนู่นมันจะโค้งไปนู่นปิ้ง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 
ครับ
เราก็จะเดินสำรวจช่วงนี้แล้วก็จะไปเอาอีกช่วงหนึ่งเนาะช่วงหน้านู่น
ครับ ครับพี่
ก้อนหิน
อ่า ดูนะครับสหายก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยยังอยู่หมดเลยครับผม เนี่ยก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่ของแท้นะครับอยู่เดิมๆของเขาอย่างเงี้ยแหละไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงเขา ถึงอยู่ถึงถึงไม่มีใครมา
ลุงเตี้ย
เปลี่ยนแปลงถึงอยู่คงเดิมเนาะ
ครับ
อุ้ยหอย
อยู่คงสภาพเดิมแต่ว่าขาดหายแต่หมอน กับรางเหล็กเท่านั้นเอง ถ้ามีรางเหล็กกับหมอนนะตอนนี้ลุงเตี้ยจะขับทึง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  เอ
เดี๋ยว
อเราเดินมาดูนี้หน่อยไหม
เดี๋ยวครับ
ครับพี่
ครับว่าไงลูก ผู้ใหญ่หนอม
ครับผม
อ่าไปถึงนาผู้ใหญ่หนอมนู่นแหละ
ถือให้หน่อย ร้อน
ตรงนี้แถวนี้จะเป็นนาป้าดีแถวนี้เป็นนาป้าดี
ถือให้หน่อย
นาพี่คอนเขาแถวนี้ นี่ไงมาทางนี้ ดูดิร่องรอย
นี่คือยังร่องรอย ที่เชื่อมตัก
ร่องรอย ไปนู่นเลยนะสหาย
ตรงนู้นนะเนินเนินนู้นนะ
ด้วย
ไปทางนู้นเลยแหละ อันนี้ตรงไปนู่นเลยครับไปไปเชื่อมกับหลังบ้านผู้ใหญ่หนอม
ครับพี่
หลังบ้านผู้ใหญ่หนอมอ่าปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
อ่าหลังบ้านผู้ใหญ่หนอมเชื่อมหลังบ้านผู้ใหญ่หนอมปุ๊บ หลังบ้านผู้ใหญ่หนอมไปเชื่อมต่อหน้ากจห้า
ครับ
อีกต่อหนึ่ง
ครับ
จากกจห้าไปต่อที่ก่อนถึงซองกะเลีย
ครับ
อ่าสำนักสงฆ์มีอีกต่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เลยสำนักสงฆ์อีกต่อหนึ่งที่เหลือ
ครับ
แล้วก็ไปถึงต่อหม้อ ปั๊มเติมน้ำรถไฟ เพราะสมัยนั้นอ่ารถไฟต้องต้องใช้ฟืน ใช่ไหมมันมีเรื่องราวอยู่นะ อ่า คุณแม่บอกว่า
ครับ
คุณตาเขาไปตัดฟืนให้ญี่ปุ่น
อ๋อครับ
เอาไปก่อไฟ วิ่งรถไฟ
ครับ
ก็ต้มไอน้ำนี่แหละประมาณนั้น
ครับ
อัน
<coughs>
อันนี้แหละเดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นอีกเนาะ ทางนู้นที่เหลืออีกไหม
ครับผมเดี๋ยว
ที่เหลือทางนู้นอีกนิดหน่อย โอเค
ครับผม
เนาะ ไม่ได้มาเจอเหมือนพวกเราหรอก
ไม่ครับ
ดูดิตรงนี้ไม่ไม่ไม่ถมตรงนู้นถมไปแล้ว ถมหนักเลย ไอ้นี่รากไม้เก่าๆสมัยนู้นอ่ะ
เป็นรอย โอ้โห
อ่าให้สหายดูลุงกินน้ำหน่อยวันนี้
ลงกินน้ำ
วันนี้บรรยากาศดีมากครับ สหายรักของลุงเตี้ยครับ อ่าคลิปนี้ต่อจากคลิปหลังบ้านผู้ใหญ่หนอมนะครับ
ครับ
เส้นทางรถไฟสายมรณะ อ่าสหายรักครับนี่ต่อจากบ้านผู้ใหญ่หนอมมานะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะ
ครับพี่
คลิปนี้จะไปต่อกับอ่าตรงคลิป หน้าค่ายชายแดน
น้าค่ายชายแดน
ที่มีต้นไม้ที่มีต้นไม้แล้วก็มีร่องอยู่ที่ลุงลุงเตี้ยมาถ่ายไว้คลิปที่แล้วนะน้องเปิ่งเนาะ
ครับ ต้นไม้ใหญ่นู่นนะพี่เนี่ยโคนต้นไม้ใหญ่นู่นนะ
อ่าต้นไม้ใหญ่ที่ ที่เรามองเห็นนู่นน่ะนะ
ครับพี่ครับ
นะคลิปนั้นคลิปหน้าค่ายชายแดน
ครับ
แล้วก็มันก็เลยคลิปนั้นไปก็เข้าเข้าไปหนองพงโดงเลย
ครับ
เข้าไปหนองพงโดงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คลิปเนี้ย คลิปนี้เส้น
แล้วก็เราก็ต่อ
เส้นนี้ไปนู่นเลย
ครับพี่
ไปหลังบ้านผู้ใหญ่หนอม ไปต่อคลิปเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม
ครับพี่
ต่อคลิปคลิปก่อนคลิปนี้ ก่อนคลิปนี้เป็นคลิปหลังบ้านผู้ใหญ่หนอม
ตัดลงไหมเนี่ยพี่
อ่าตรงไปนี่เลยปิ้ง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 ปุ้งไปนู่นเลย อ่าสวดเลย
สวดเลยวะ
สวดเลย นี่ปุ้งปุ้งปุ้งนี่เห็นไหม
ครับพี่
แนว
นี่แนวโอ้
โอ้ยอ่านี่มันขาดตรงนี้เองเนี่ย
น้ำน้ำพี่
เนี่ยมันขาดร่องห้วย
ครับ
ถ้าร่องห้วยถ้าน้ำไม่ซ้อตรงนี้ไม่ขาดเลยนะ ปึ้งไปเลยให้ยาวอยู่เลยเนี่ยเส้นทางยังสมบูรณ์อยู่
ครับพี่
และสหายเราไปดูทางนี้ครับเนี่ยตรง
เป็นแนวอะ
ตรงเป๊ะไปเลยครับผม
ใช่ครับมันจะเป็นแนวเป็นนูนนะครับสังเกตได้ครับ
อ่าเนี่ยตรงไปเลยครับ ตรงยาวไปเลยนู่นแหละ
หิน
อ่า
มีช่วงนี้พี่ที่ไม่มีหินแล้วเนาะ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีหินเท่าไหร่ละ
ที่เหลือมีหินทุกช่วงเลยครับพี่
ใช่ ตรงนี้หิน ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่น้อยเนี่ย
นี่ฮะ
ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้หินเท่าไหร่สงสัย
ดูจากร่องรอยคือนกนูนนะฮะ
หรือ
นี่ครับ
หรือพวกเก็บหินไปหมดแล้ว
รอย เป็นรอยจะเป็น รอยต้นไม้เลยสังเกตได้ฮะ
มีมีมีนี่ไงน้องเปิงเนี่ยก้อนหินก็ยังอยู่
อ๋ออ๋อมีอยู่ครับ
บางช่วงก็หายไป เนี่ยเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่วางที่วางหมอนเลยครับ
ครับ
เนี่ยช่วงที่วางหมอน ที่เราไปเจอที่เราเจอรอยวางหมอนใช่ไหม
ครับพี่ใช่ครับ
รอยวางหมอนยังสมบูรณ์เลยสหาย
ตรงนู้นตรงนู้นชัดมาก
ใช่เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเลยตรง
ตรงตรง ฝั่งว่าตรงนั้นนะชัดสุดแล้วพี่
ตรงหน้าไอ้ ไอ้เนี่ยค่ายชายแดน
ใครชายแดนนะใช่
ตรงหน้าค่ายชายแดนชัดมาก
เนี่ยที่เรามองเจอที่พี่เต้บอก
ใช่เป็นรอยรอยหมอนยังมีเลยสหายรอยหมอนชัดเจนมากครับอันนี้เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นอีกหน่อยเนาะนู่นจะยาวไปนู่นนู่นตรงนู้นสมบูรณ์มากครับช่วงนี้ก็
ครับผมครับ ครับผม
ยังยังเป็น โนนเหมือนเดิมเลยครับที่ไม่ไม่ไม่สึกหรออะไรมาก
ครับ เนี่ย จะเจอต้นไม้ใหญ่ที่เราต่อคลิปที่แล้วครับ
อ่า
จะเจอแล้วพี่
ใช่ เมื่อต้นไม้ใหญ่น่ะเราไอ้คลิป คลิปหน้าค่ายชายแดน
ครับ
อ่าคลิปนั้น นี่แหละครับสหาย เนี่ยก้อนหินยังเบิ่มบล่ายังอยู่เหมือนเดิมปกติแล้วน้องเปิดดูดิ
เนี่ยครับรอยก้อนหินนะฮะ
ก้อนหินเล็กก้อนหินใหญ่ เนี่ยปื๊ดไปนู่นเลย เห็นไหมกลางทุ่งนาเลยสหาย
นู
นี่แหละค่รับคือทางรถไฟ
นนะครับ
อ่าทางรถไฟสายมรณะ ปรับดีมากเลยนะ
ดีมาก
นี่ด้วยแรงอของเฉลยโดยเฉพาะเลย
ครับ
เฉลยที่ ทหารญี่ปุ่นจับมามีทั้งแขกมีทั้งฝรั่ง มีทั้ง เมียนมามีเออคนจีนอะไรก็มีหลายอย่าง
ครับ
หลายหลายเผ่าพันธุ์มาก <laughs> มาทำทางเส้นนี้ต้องใช้เวลาทำเร่งด่วนอะไรประมาณนั้นอ่ะ เมื่อก่อนก็ไข้ป่าเยอะก็ ตายอย่างคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง
ครับ
ไข้ป่าเป็นอะไรตาย
โอ้โฮ หนักมากครับ
อ่าประมาณนั้น
ครับ
ช่องทาง ยาวนู่นจากนู่นมา เนี่ยสหายครับ เรามองเห็นต้นไม้เขียวๆนู่นไปลิบๆใช่ไหม
ครับพี่
นั่นแหละตรงนู้นที่เราไปสำรวจมา เอ่อคลิปที่แล้ว
ครับผม
จาก จากไอ้ค่ายชายแดนเนาะจากค่ายชายแดนมาชนตรงนั้นปั๊บนี่ติดต่อมานี่เลยฟึบ
นู่นครับผม
เนี่ยข้ามข้ามห้วยข้ามคลองนี้ไปก็ไปชนหลังบ้านผู้ใหญ่หนอม นี่เห็นไหม
ครับพี่
เนี่ยข้ามไปปุ๊บก็หลังบ้านผู้ใหญ่หนอมเลยแนวเนี้ยแนวที่เราไปถ่ายไปแล้วงวดก่อน อ่าที่เราไปทำมาแล้ว แล้วก็ยาวไปเลยครับทีนี้เลยนู่นครับด่านพระเจดีย์เลย
ครับพี่
อ่ายาวไปเลยซองกะเลีย นะครับไปถึงซองกะเลียก็มีปั๊มเติมน้ำ
ตามลำน้ำ
นะ ต่อหม้อปั๊มเติมน้ำแล้วก็ยาวเข้าไปนู่นเลยครับไป ทะลุไปช่วงหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่น
ครับพี่
ช่วงหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่นนี่เป็นอ่ารัฐมอญ
ลัดมอญ
นะครับเข้าไปทะลุเข้าไปรัฐมอญหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่นมีบ่อน้ำญี่ปุ่นอยู่ที่นั่นอีกครับ อ่ามีโอกาสลุงเตี้ยจะ พาสหายไปไล่ล่าทางรถไฟสายมรณะ จนถึงซันปิวเซเยตนะครับได้ดูแน่ครับได้ดูทั่วแน่นะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้เนาะ คลิป
ครับผม
คลิปต่อจาก บ้านผู้ใหญ่หนอม
บ้านผู้ใหญ่หน่อมครับ
อ่าไปถึง
อันนี้เราต่อมาจากบ้านผู้ใหญ่หน่อมครับ
ใช่เนี่ยของผู้ใหญ่หนอมมาถึงนี่เลย
นี่คือคลิปแรกที่ที่เราลงเลยฮะ ที่พี่เตี้ยลงไว้เลยครับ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 
อืม ใช่คลิปแรกคลิปแรก เนี่ยมาต่อช่วงใช่ไหมนี่อยู่ฝั่งนู้นเอง
ตรงนี้ปุ๊บ ครับ ปึ๊บ
มาตรงนี้ปุ๊บก็ไปนู่นเลยไปต่อค่ายชายแดน
ครับ นี่คือค่ายชายแดน
อ่าข้างหน้านู่นเป็นค่ายชายแดนคลิปที่เราไปทำคลิปที่แล้ว
ครับพี่
อ่าตรงกับสวนยางเข้ามาใช่ไหม
ครับผม
จะเป็นค่ายชายแดนนั่นนะคลิปที่ที่คลิปที่แล้ว ที่มีมีที่มันขุดร่องร่องทาง
ครับ
อ่าเป็นร่องที่ทะลุเขาเล็กๆไปใช่ไหมภูเขาน้อยๆอันนี้ไม่ได้ขุดต้องเพิ่มดูดินี่
ครับผม
ฝีมือเฉลยทั้งนั้นสง เอ่อน้องเฟิงวันนี้อากาศดีนะ
อากาศดีอะพี่
ดูท้องฟ้าก็งามดูดิต้องดูดูท้องฟ้านะ ท้องฟ้าก็มืดฝนนิดหน่อยครับสหาย อ่า ก็เย็น พอประมาณ
พอประมาณนะ <laughs>
เนาะ เอ่อเดือนไม่หงายนะคลิปนี้คลิปที่แล้วเดือนหงายนะดูครับผมก็สำหรับ ลุงเตี้ย Channel ไล่ล่าทางรถไฟสายมรณะ
ครับ
นะครับคลิปนี้มาชนกันแล้วครับนะฮะจากหนองปงโดงจากหนองปงโดงมานะครับเหลืออีกตอนนึงตรงนู้นอีกหน่อยหนึ่ง จากหนองปงโดงมาเรายังไม่ได้ไป
ครับพี่
ฝั่งถ้ำเนาะ
ครับ
เราจะไปพาพี่น้องไปดูอีกอีกตอนติดตาม เส้นทางสายมรณะนะครับเส้นทางรถไฟสายมรณะนะในจังหวัดกาญจนบุรีในอำเภอสังขละบุรีครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณสหายรักทุกท่านขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิงกะลาบาคำเนี้ยสำบายดีสุภูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ โอสุรใสครับ ไปดู
ครับผม
ไอ้ตรงนี้หน่อยยาวเหลือเกิน
ครับพี่
ตรงด้วย
สมบูรณ์มากครับตรงเนี้ย
สมบูรณ์มาก
หินอะไรพวกเนี้ย
อืมแปลก ยังอยู่ร่องรอยเหมือนเดิมหมดเลย เอ๊ะเอ๊ะเนาะ
เหมือนเดิม
แม่ แล้วก็ไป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 ตรงนู้นก็เลี้ยวเลี้ยวโค้งโค้งโค้ง โค้งก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเข้าไปหนองปงดงนะ
เขาลูกนี้คือต้อง
ลูกนี้ก็จะเข้าไปมีช่องเข้าไป
ครับครับอ๋อ
เข้าช่องหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวติดตามครับ เดี๋ยวกำลังจะไปกัน
ใช่ เราจะพาสหายไปดู
<laughs> ฮะ
นะ อีกอีกช่วงหนึ่งยังมีอีกช่วงนะครับเปิดอีกช่วงหนึ่งจะไปชนจะไปชนนั่นแหละ
ครับ
จะไปชนกับอะไรนะ ไอ้ค่ายชายแดน
อ่า ลิเจีย ค่ายชายแดน
อ่าชนค่ายชายแดนเนี่ยเส้นนี้ก็ชนค่ายชายแดนแล้ว
ครับ
อีกเส้นนึงก็นู่นแหละฝั่งฝั่งถ้ำ
ครับผม
อืมฝั่งช่องเขาขาด ประมาณนั้นแหละช่องที่ขุดเขาผ่าผ่าเขาน้อยไปอ่ะ
ครับผม
เออ กาเหว่าร้องด้วยโอ้ยเนาะ คักเนาะ น้องลา
<laughs>
บรรยากาศแจ่มใส ท้องฟ้า มืดครึ้มนิดหน่อย สดใส